ครับ สวัสดีวันศุกร์นะครับ ยี่สิบห้า ธันวากับเช้านี้เลิกออก เก้าโมงนะครับ ทั้งคู่เลย ทั้ง Hino Mega หัวไม่แคปกับอีซูโรบอคอปนะครับ คันนี้ของลูกค้าจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม เป็นกระบะเลดครับ ยาว สี่เมตรสามสิบ ครับ ส่วนฮีโน่คันนี้เดินทางไปจังหวัดอุดรนะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่เดินทางไกลมา ถึงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ จังหวัดอุดรนะครับคันนี้ นะครับฝากลูกค้าโซนภาคอีสานครับตอนเหนือครับขึ้นไปทาง อุดรขอนแก่นนะครับ โซนนู้นก็ฝากติดตามผลงานได้นะครับผม